สวัสดีครับ คลิปนี้มาคุยกันเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ครับ นี่ มิเตอร์ smart Wi-Fi สามารถปิดเปิด เอ่อเชื่อมต่อผ่านมือถือนะครับ แล้วสามารถสั่งให้เขาปิดเปิดได้ เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ ต่างจังหวัด หรือว่าอยู่นอกบ้านเราก็สามารถสั่ง ให้เขา ตัดต่อไฟได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยคุณสมบัติของเขานะครับ ก็ ก่อนอื่นเมื่อเราจ่ายไฟให้กับ มิเตอร์ smart นี้แล้วนะครับ เราก็ต้องติดตั้งแอป เดี๋ยวผมจะ แอปก็คือ อ่าตัวนี้ครับ แอป Smart Light นี่นะครับ ก็เราสามารถสแกน เจ้าแอป อยู่ที่ข้างตัวอุปกรณ์เขาเลยครับมีแอปนี้ครับด้านนี้จะเป็นภาษาจีนนะครับ ด้านนี้จะเป็นคู่มือการใช้งาน แต่ผมโหลดมาก็เป็นภาษาจีนครับอ่านไม่ออก ด้านนี้ก็คือตัวติดตั้งแอป พอเราติดตั้งแอปก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ แล้วเขาเราเขาก็จะให้เรายืนยันตัวตนผ่านอีเมล ก็ อันนี้หลายๆคนก็น่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับ ติดตั้งแอป Smart อะไรบางคนก็มีอยู่แล้ว เมื่อเราติดตั้งเสร็จเราก็ เข้าไปในแอปหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา คุย กล้องสั่นหน่อยนะครับ ผมถืออยู่มือหนึ่ง ก็ เราก็สามารถสั่งปิดเปิดที่ปุ่มแดงนี้ได้เลยนะครับอ่าอันนี้ ในจอมือถือนี้ ตัวเลขมันจะ วิ่งวิ่งอยู่นะครับ แต่ว่าความจริงแล้วตัวเลขมันนิ่งนะครับนี่มันเป็นเพราะว่าเราอัดผ่านมือถือ ด้านนี้ก็จะเป็นพลังงาน ผมกล้องให้กว้างหน่อย พลังงานที่เราใช้ไปนะครับ วันนี้เดือนนี้เป็นปีนะครับ นี่ผมเพิ่งเปิดได้แป๊บหนึ่ง ก็เลยยังไม่มีพลังงานสะสมนะครับ ด้านกลางก็เป็น timer เราสามารถตั้ง เวลาปิดเปิดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะ ปุ่มนี้ก็คือตั้งเวลานับถอยหลังนะครับ เราสามารถให้เขาทำงานไปห้านาที หรือว่าชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง แล้วก็ให้ให้ปิด ตั้งเวลาถอยหลังได้ ขวามือสุดก็คือการตั้งค่านะครับ การตั้งค่า อันแรกก็คือ over โวลต์สูงสุดนะครับ ถ้าเกิด แรงดันเกินสองร้อยห้าสิบเขาจะตัด ด้านล่างก็แรงดันต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบก็จะตัด บรรทัดที่สามก็คือกระแสนะครับ นี่ผมตั้งไว้ยี่สิบสาม พอกระแสเกินยี่สิบสามแอมป์ ก็จะตัดสามารถตั้งได้ถึงหนึ่งร้อยแอมป์นะครับ อันนี้ก็คือ overload นะครับ เครื่องอินเวอร์เตอร์ผม ห้าพันห้าร้อย วัตต์ ผมก็ตั้งไว้ ห้าจุดห้า นะครับ ก็ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ ก็คือ ห้าพันห้าร้อย วัตต์ ด้านนี้ก็คือการบันทึก พลังงานที่ไหลผ่านตัวมิเตอร์นะครับ สูงสุดก็ได้เลขเก้าห้าตัว ผมก็ใส่เลขเก้าห้าตัวไป บรรทัดล่างสุดก็คืออุณหภูมินะครับ อุณหภูมิตั้งได้ถึง ยี่สิบ องศาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ที่เขาตั้งมาคือ ห้าสิบ องศา ผมก็ เอาไว้แค่ ห้าสิบ องศา ถ้าเกิดเกิน ห้าสิบ องศาก็จะตัดนะครับ ความร้อน ก็จะมีสายความสายวัดอุณหภูมิให้นะครับ เส้นสีดำนี้ครับ เส้นสีดำนี้ อันนี้ อุณหภูมิก็อยู่ที่ สามสิบสี่ องศานะครับ องเอ่อความร้อนที่ อยู่ อากาศก็ร้อนหน่อยครับ อยู่หน้าบ้านตอนนี้ เดี๋ยวเราลองมา ตั้งเวลาตัดต่อกันดูนะครับ ก็คือปุ่ม timer ปุ่มกลางนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งให้ดูนะ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดจุดสี่หก เดี๋ยวผมตั้งเวลา เปิดนี่นะครับ เวลาเปิด เราก็มาตั้งเวลานี่ครับ เราตั้งให้ล่วงหน้าไปหน่อย สิบเอ็ดจุดสี่หก ให้เกินไปสักสองนาทีนะครับ สิบเอ็ดจุดสี่แปด อ่า สิบเอ็ดจุดสี่แปด บันทึกนะครับอันนี้บันทึก อ่า เดี๋ยวเขาจะเปิด สิบเอ็ดจุดสี่แปด นะครับ เดี๋ยวปิด อันนี้ปิดนะครับ สิบเอ็ดจุดสี่เก้า บันทึก อ่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเปิด สิบเอ็ดจุดสี่แปด ปิด สิบเอ็ดจุดสี่เก้า นะครับ นี่ถอยมา เดี๋ยวผมจะสั่งปิดนะครับ อ่า พอเรากดปุ่มแดงนี้เขาก็จะปิด เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า พอเวลา สิบเอ็ด จุดสี่แปด ตรงนี้นะครับ แล้ว มิเตอร์ smart เขาจะปล่อยไฟผ่านตัวเขาหรือเปล่า เดี๋ยวรอ ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ แต่เขาจะบอกไว้ ในหัวข้อนะครับว่าบวกลบ สามสิบ วินาทีนะครับ อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอถึงเวลาที่เราตั้งเวลาเปิดไว้เขาจะเปิดตามเวลาที่เราตั้งไว้ไหมนะครับ แล้วก็ผ่านไปหนึ่งนาที เราก็จะ ปิดตัวเองนะครับ เพื่อตามเวลาที่เราตั้งไว้ตอนนี้ สิบเอ็ดจุดสี่แปด แล้วนะครับ แต่ว่าเขายังก็ยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเราดู ว่าคาดเคลื่อน สามสิบ วิ อยู่ใน ห้า ติดแล้วนะครับ ไม่เกิน สามสิบ วินะครับ บวกลบ ตอนนี้ติดมาแล้ว แล้วก็ผมตั้งให้เขาปิดอีกหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวก็ดูว่า มิเตอร์ smart นี้เขาจะปิดตามที่เราสั่งไว้ไหมหรือเปล่านะครับ ผมสั่งให้เขาเปิดหนึ่งนาทีเราก็สามารถ ใช้ มิเตอร์ smart ตัวนี้แทน Sino timer ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ทำระบบโซล่าเซลล์อยู่ ก็เขาสามารถตั้งกระแส เท่าไหร่ถ้าเกินให้ตัดก็เหมือนที่บอกใน setting ตรงนี้นะครับสามารถตั้งโวลต์เกินกระแสเกิน overload โหลดเกินก็ตั้งได้นะครับ ผมดูแล้วก็มีประโยชน์มากเลยนะครับนี่สั่งซื้อจากร้านออนไลน์นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างที่คำอธิบายของคลิปนะครับเผื่อใครสนใจก็สามารถ ไปซื้อหากันได้ เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็เลย มา รีวิวตัวนี้ให้นะครับตอนนี้ สิบเอ็ดจุดสี่เก้า แล้วนะครับดูก็ตัดอ่าตัดแล้วนะครับ ก็เขาก็ทำงานตามที่เรา ตั้งเวลาไว้นะครับปิดเปิดถ้าเกิดเราไม่มีมือถือแล้วเราจะเปิดปิดตัวนี้ด้วย manual ได้ไหมก็สามารถทำได้นะครับก็คือปุ่ม ด้านล่างสุดนี้นะครับเป็นภาษาจีนนะครับเดี๋ยวมันจะเปิดให้ดูนะกดปุ่มด้านล่าง นี่ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดได้เลยนะครับกดอีกครั้งนึงก็จะปิดนะครับ อ่า นี่ครับก็สามารถเราต่อแทน Sino timer ทางออกจากเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับเขาก็สามารถ บันทึก พลังไฟฟ้าที่เครื่องอินเวอร์เตอร์ผลิตมาได้จากแผงโซล่าเซลล์นะครับ เราก็สามารถรู้ว่าเดือนนี้อินเวอร์เตอร์เราผลิตไฟฟ้าได้เท่าไหร่โดยการผ่าน มิเตอร์ เจ้ามิเตอร์ smart ตัวนี้เดี๋ยวผมลองเปิดกับมือถือนะครับเราปิดกับมือแล้วก็เปิดมือถือก็ได้ ประมาณนี้ครับ ก็ เขาสามารถรองรับกระแสได้ถึงหกสิบสามแอมป์นะครับที่ผมดูจากเมนูเขาก็มีหลายรุ่นนะครับบางรุ่นก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ แบบนี้ก็มีหลายรุ่นนะครับบางรุ่นก็เชื่อมต่อกับมือถือได้ บางรุ่นก็เชื่อมต่อไม่ได้เราก็ต้องดูใน ร้านค้านะครับว่าแต่ละรุ่นสามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยว ผมจะเอาเจ้า มิเตอร์ smart นี้ ไปแทนที่ Sino timer ที่อยู่ในระบบโซล่าเซลล์ของผมนะครับ เดี๋ยวปิดไฟไว้ก่อน นี่ครับ ที่ระบบโซล่าเซลล์ของลุงโอก็ใช้ Sino timer รุ่นที่แสดงแรงดันโวลต์แล้วก็กระแสอยู่นะครับนี่รุ่นนี้ครับ ก็ตัวจะเล็กกว่าหน่อยนึง นี่ก็คือไฟขาออกจากเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับ เอ ซี out มาผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้แล้วก็มาผ่าน Sino timer ตัวนี้นะครับ แล้วก็ออกจาก Sino timer ตัวนี้ก็ เข้าสู่ตู้คอน sumer บ้าน ชิโน timer ตัวนี้ก็ตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสาม แอมป์นะครับ ถ้าเกิดกระแสเกิน ยี่สิบสาม แอมป์ก็ชิโน timer นี้ก็จะตัดนะครับ แต่ว่าเจ้ามิเตอร์ตัวใหม่ที่พูดถึงเมื่อกี้ก็สามารถทำงานได้เทียบเท่ากับชิโน timer ตัวนี้นะครับ แต่เขามี option มากกว่าก็คือสามารถปิดเปิดกับมือถือได้ แล้วก็สามารถเก็บ กำลังไฟที่เครื่องอินเวอร์เตอร์ผลิตผ่านตัวเขามาได้นะครับ เราก็สามารถว่าสามารถรู้ว่าเครื่องอินเวอร์เตอร์ผลิตกระแสไฟฟ้า จากโซล่าเซลล์ได้เท่าไหร่ก็สามารถมีสถิติบันทึกไว้ได้ เราสามารถดูย้อนหลังได้ว่าเครื่องอินเวอร์เตอร์เราผลิตได้กี่หน่วยนะครับ ก็เจ้ามิเตอร์ smart ตัวนี้ ก็มีประโยชน์มากครับ ถูกใจลุงโอมากก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็เลย นำมารีวิว ให้เพื่อนๆได้รู้นะครับเนี่ยสามารถ เปิดด้วยมือถือได้นะครับ ผมลืมเปิดไฟนะครับเมื่อกี้ปิดไฟไว้ เปิดไฟอยู่ สถานะล่าสุดตอนนี้ไฟตัดไปเขาก็จะคงเดิมสถานะนั้นนะครับถ้าเกิดเขา on อยู่ แล้วไฟตัดไปเขาพอเราไฟกลับมาอีกครั้งเขาก็จะ on อยู่นะครับ แต่ถ้า เขา off อยู่แล้วก็ไฟตัดไป พอไฟกลับมาอีกครั้งเขาก็จะ off นะครับตามสถานะล่าสุด ที่เจ้ามิเตอร์นี้คงอยู่นะครับ เราก็สามารถเปิดปิดด้วยมือได้นะครับ ปุ่มด้านล่างสุดที่เป็น ภาษาจีนนะครับ อันนี้ทดลองให้ดูว่า ถ้าเกิดเขา off อยู่แล้วไฟดับไป แล้วถ้าเกิดไฟกลับมาอีกครั้งเจ้ามิเตอร์นี้เขาจะ on หรือ off นะครับ จากสถานะล่าสุดเขา off นะครับพอไฟ กลับมาอีกครั้งเขาก็ยัง off อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตาม สถานะล่าสุดก่อนที่ไฟจะดับไปนะเขาก็จะคงสถานะนั้นไว้นะครับ ถ้าเกิดเราปิดเปิดด้วยมือ แล้วก็เราจะมา สั่งต่อด้วยมือถือได้ไหมก็สามารถทำได้นะครับ เราปิดด้วยมือและเรามาสั่งเปิดด้วยมือถือก็ได้ครับ ปิดด้วยมือถือก็มาเปิดด้วยมือก็ได้ครับ ไม่สามารถปิดเปิดทางไหนก็ได้ครับ ด้วยมือที่ตัวเครื่องหรือว่า สั่งปิดเปิดด้วยมือถือ ตัวเขาก็สามารถใส่ปีก ใส่รางปีกนกได้นะครับ ก็ที่อยู่ในตู้ เมื่อกี้ก็มีรางอยู่แล้วเราสามารถไปเสียบ ติดไว้ได้เลย ตัวเขาก็จะใหญ่กว่าชิโน timer รุ่นเก่านิดหน่อยนะครับ เกือบจะสองเท่าได้ โดยประมาณ มี line in line out แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ก็ เห็นว่าตัวนี้มีประโยชน์ก็เลยมานำนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องโอซาเซด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ